ในฝั่งของหนุ่มฟร้องผู้เปิดเรื่องนี้มาเพราะว่าปัญหาเกิดขึ้นที่ตัวเองและไปร้องเพจสายไหมเองและเป็นเรื่องบรรราวสุดท้ายแล้วก็ต้องมานี่แหละค่ะมาตอบคำถามตัวต่อตัวกับพี่เอหน้าจอพูดสดๆพูดสดๆคุยสดๆแล้วก็บอกเลยว่ามีคุณแม่อยู่เคียงข้าง
ครับ อืม
คุณแม่ก็เมื่อวานนี้เหมือนฟร้องไม่ใช่เรื่องตัวเองนะเหมือนไปเรียกคุณแม่
ครับ
เราไปเจอทั้งสามคนว่าจะเป็นฟร้องคุณแม่และทนายเขาพูดว่าอย่างไรกับเรื่องนี้เชิญค่ะ
เชิญครับ
ก็ผมก็ยังสงสัยว่าทำไมถึงแกล้งไงไม่ยอมไม่ยอมคืนรถให้รถอ่ะคือตกลงกันว่าพี่เอจะอ่าเป็นคนผ่อนคือจะเป็นเหมือนเอาเป็นคนเหมือนว่าเอาไปใช่ไหมก็โดนอ่าทั้งเรื่องบ้านนะแล้วก็เรื่องรถตอนเนี้ยที่กำลังจะโดนนะ
เป็นการฟ้องล้มละลายด้วยเหรอครับ
ใช่ฮะ อาจจะอาจจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้แต่คือขอไปปรึกษากับทนายครอบครัวนะก็แค่อยากให้มารับผิดชอบที่ว่าเนี่ยที่เอาไปคือไม่ยอมผ่อนและค้างสามสี่งวดอย่างเงี้ยฮะคือจะมาเอารถมาคืนโดยที่แบบว่าค้างอย่างงี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะตอนที่เลิกกันนะคุยอย่างกันอย่างดีเลยนะว่าพี่เอจะเป็นคนเอาบ้านเอารถจะเป็นคนผ่อนต่อแล้วพอเหมือนผ่อนเสร็จปุ๊บหรือปิดทุกอย่างคือผมมายินยอมทุกอย่างคือจะโอนกรรมสิทธิ์ให้พี่เอเป็นยอมคือจะยอมเปลี่ยนชื่อทุกอย่างเลยนั่นแหละฮะแต่เขาเนี่ยคือมันไม่ได้ฮะข้าวนู่นนั่นนั่นแหละฮะแต่คือที่เห็นคือพี่เอคือกลับมันเลยกลับคำมันเลยไม่ผมรออยู่บ้านตลอดเลยผมไม่ได้แบบทิ้งแต่คือพี่เอทิ้งผมผมก็งงมากผมก็งงอยู่ดีหนีผมไปกับลูกบุญธรรมเขาแหละสองคนผมบอกเลยนะมือที่สามไม่มีผมบอกกับพี่เอเลยว่าผมไม่ชอบฟ้านะฟ้าคือลูกบุญธรรมเขาแหละผมผมเลยบอกให้เลือกระหว่างลูกบุญธรรมกับผมเกิดลูกบุญธรรมอยู่ที่บ้านผมจะไม่อยู่แตกหักกันเรื่องพนันออนไลน์ที่ผมโดนโกงไปนะคือผมไม่ได้เล่นนะผมบอกทุกสื่อนะผมไม่ไม่ได้เล่นผมโดนโกงจริงคือมีคนแบบว่าทักเฟซมาเหมือนว่าเหมือนทักมาว่าสนใจร่วมลงทุนไหมแล้วก็ให้ผมไปสมัครนู่นนี่นั่นผมก็นั่นแหละฮะ
ที่เขากลับคำพูดทุกอย่างเลยอ่ะมันเสียความรู้สึก
อืมแต่พี่เอพูดในรายการว่าเขาอุตส่าห์ส่งเสียเลี้ยงดูมา
ว่าเออเขาจะเลี้ยงดูเองนะน้องวันไม่ต้องห่วงนะแล้วก็ไม่ต้องมาขอเงินพ่อแม่
ก็คงตาม <laughs> ตามสังคมที่มอง
ก็แล้วแต่สังคม
เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคนสองคนขอให้เขาเคลียร์ได้ลงตัวรวมถึงว่าพี่ถอดบทเรียนจากเรื่องนี้ตรงที่ว่าแน่นอนอยู่แล้วในการออกรายการมันก็ต้องมีคำเด็ดคำดีคำดังคำสอนเขาพี่หนุ่มกรรชัยบอกเลยว่าเป็นไวรัลมากๆกับคำพูดที่ว่าถ้าได้รับแล้วลองให้เขาบ้าง
ครับ อืม
และสำคัญคือความรักก็คือความรักแต่การให้อ่ะมันคือ
ครับ
special ของความรัก
พูดได้ดี
ดีมากดีมากเลยพี่ชอบรีบพี่ก็แชร์ด้วยทั้งนี้นั่นคืออ่ะขอให้เรื่องนี้จบลงด้วยดีรวมถึงว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคน
ใช่ครับผม อืม อ่า จบยังไงเดี๋ยวก็อัปเดตกันต่อกับห้องข่าวบันเทิงเนาะ
ครับครับ